แต่แล้วในเช้าวันจันทร์ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น บนโต๊ะเรียนของลักษณ์มีนมกล้วยยี่ห้อโปรดของเขาวางอยู่หนึ่งกล่อง พร้อมกับโพสต์อิทแผ่นเล็กๆ ที่แปะไว้เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ดื่มซะ ไม่มีชื่อผู้ให้ อะไรนะลัก ใครเอามาให้ เพียงที่เพิ่งเดินมาถึงเอ่ยถามอย่างสงสัย ไม่รู้เหมือนกัน ลักตอบ พลางหยิบโพสต์อิทขึ้นมาดูอย่างงุนงง ลายมือนี้ไม่คุ้นเอาเสียเลย แหมแหมมีหนุ่มที่ไหนมาแอบให้ของกันแต่เช้าเนี่ย หรือว่าจะเป็นภพเขากลับมาง้อนนายหรือเปล่า คงไม่ใช่หรอก ลักใส่หน้าเบาๆ แต่ก็อดคิดตามไม่ได้ หรือจะเป็นใครคนอื่นที่มีใจให้เขาจริงๆ เรื่องราวทำนองเดียวกันยังคงเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ บางวันก็เป็นชานมไข่มุกร้านประจำ บางวันก็เป็นขนมปังไส้ครีมที่เขาเคยบ่นว่าอยากกิน ทุกอย่างจะถูกวางไว้บนโต๊ะของเขาก่อนเข้าเรียนคาบแรกเสมอ มันกลายเป็นปริศนาที่ทำให้ลักและเพื่อนๆ ต่างพากันคาดเดาไปต่างๆ นานา ลักพยายามมาโรงเรียนให้เช้าขึ้น เพื่อดักรอจับตัวเจ้าของของขวัญปริศนาให้ได้ แต่ก็ไม่เคยทัน เขาจะเจอเพียงของที่วางอยู่แล้วทุกครั้งไป วันนั้นลักตั้งใจมาโรงเรียนเช้ากว่าปกติมาก ในห้องเรียนยังคงว่างเปล่า และมีเพียงแสงสลัวจากภายนอก เขากำลังจะเดินไปที่โต๊ะของตัวเอง แต่แล้วสายตาก็เหลือไปเห็นเงาของใครคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆอยู่ที่โต๊ะของเขา ลักหัวใจเต้นแรง เขารีบแอบอยู่ตรงมุมเสาของห้อง เพื่อไม่ให้คนคนนั้นรู้ตัว เขารอจนกระทั่งเงาปริศนานั้นเดินออกจากโต๊ะแล้ว มุ่งหน้าไปทางประตูห้องเรียน และในวินาทีที่แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามา กระทบกับแผ่นหลังกว้าง และเรือนผมสีดำสนิทที่คุ้นเคย ลักก็ถึงกับเบิกตากว้างอย่างตกตะลึง มังกร เป็นไปไม่ได้ คนที่คอยแอบเอาของมาให้เขาตลอดสัปดาห์ คือมังกรอย่างนั้นหรือ ลักยืนนิ่งแข็งทื่ออยู่ที่เดิม จนกระทั่งร่างสูงของมังกรเดินลับหายไปจากห้อง เขาค่อยๆก้าวขาที่หนักอึ้งราวกับมีโซ่ตรวนมาที่โต๊ะของตัวเอง บนนั้นมีขวดน้ำส้มคั้นสดยี่ห้อหนึ่งวางอยู่ เป็นยี่ห้อเดียวกับที่ป้านิ่มนำมาเสิร์ฟให้เขาที่บ้านของมังกรในวันนั้น ภาพทุกอย่างประติดประต่อกันในหัวทันที นมกล้วย ชานมไข่มุก ขนมปัง ทุกอย่างล้วนเป็นของที่เขาเคยพูดเปรยๆว่าชอบตอนที่ทำงานกลุ่มด้วยกัน ซึ่งในตอนนั้นเขาไม่คิดว่าจะมีใครใส่ใจจะฟัง แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนคนหนึ่งที่จำได้ทุกอย่าง